ขับรถไกลไม่ปวดหลังไม่ปวดคอ ด้วยเซ็ตเบาะรองนั่ง รองหลังและรองคอในรถ รุ่น Firm แบรนด์ Chowa บอกลาอาการปวดคอ ปวดหลังจากการนั่งขับรถนานๆไปได้เลย ถึงเวลายกระดับความสบาย ด้วยนวัตกรรมสุดล้ำ ขับรถนานก็ยังชิลนั่งฟินทุกเส้นทาง วัสดุไฮเปอร์เมมโมรี่โฟมนุ่มแน่นคืนตัวได้ดี เบาะรองนั่งผลิตจากวัสดุ Gelfirm ช่วยกระจายน้ำหนักกดทับ เบาะรองหลังใช้งานทนทาน ไม่ยุบ ไม่ยวบ ช่วยปรับท่านั่ง และทัศนวิสัยตอนขับรถให้ถูกต้อง รองรับตั้งแต่ก้นกบ แผ่นหลังไปถึงต้นคอ ส่งโค้งรับสรีระอย่างพอดี หมอนรองคอมีสายรัดปรับความหนาและสูงต่ำได้ ช่วย support ท่านั่งตอนขับรถได้อย่างสมบูรณ์แบบ เบาะรองหลังมาพร้อมกับสายรัดถึง สอง ชั้น ใช้ได้กับเบาะรถทุกประเภท มีแถบกันลื่นด้านใต้ ป้องกันการเลื่อนไหล ยึดตัวเบาะได้อย่างมั่นคง ปลอกหุ้มระดับพรีเมียม นั่งแล้วเย็นสบาย ไม่ร้อน ไม่ระคายเคืองผิว ขับรถได้ผ่อนคลาย และมีความสุขในทุกๆวัน ด้วยเซ็ตเบาะรองนั่งรถยนต์รุ่น Firm แบรนด์ Chowa